สวัสดีนะครับอยู่กับผม jojo,j1 นะครับวันนี้ผมจะพานะครับ ภรรยากับลูกสาวไปเที่ยวน้ำตกกันนะครับดูนะครับ หน้าตาของลูกสาวนะฮะประมาณนี้ไปเที่ยวไหมลูกนะครับ บอก FC ด้วยนะครับว่าเราจะไปเที่ยว
มก็นุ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 
มาดิ มาดิลูก มาดิลูก
สาวสาวมก็สาวมก็
แน่แน่แน่หนูหนูดูนี่หนู
ไอเลย
นะครับผมเขาไม่อย่ามองนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับเราจะไปขึ้นรถนะครับผมนั่งมอเตอร์ไซค์ไปสักครู่แล้ว ก็จะผ่านเมืองผ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีเยอะมากนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะไปถึงโกงอคีนะครับน้ำตกโกงอคีนะครับ โอเค
โอเคนะครับเราเอาเดินทางกันแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะไปกับขอเลยไปยาวๆไปเลยทุกคน นะครับเดินทางถนนก็ประมาณนี้นะโอ้ลูกสาวชอบมากเลย ดูสิเสียงลูกสาวชอบมากนะครับ โอ้โห มัน perfect สนุกสนานเฮฮาเลยไหม นี่ เราเข้าจากหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านที่ผมอยู่ก็คือหมู่บ้านศพเมยกันนะครับ นี่วันนี้มันเป็นงานแต่งของเพื่อนนะ บ้านข้างหน้านี่แหละนะครับเป็นงานแต่งนะฮะ แต่คนก็ทยอยหายไปแล้วแต่ว่าผมก็จะ พาลูกไปเที่ยวดีกว่านะครับ รถจอดเรียงกันเป็นแถวเลยนะครับ
แล้วนะครับทุกคนเรามาถึงนี่แล้วนะครับ โอ้โหเราก็ต้องเดินทางไปอีกไกลมากเลยนะครับ ไปชนหมู่บ้านศพมวยนะครับ
คุยก่อนใช่ไหม มีขนมไปส่งค่ะ ปีก่อนใช่ไหมตา
เดี๋ยวดีครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราก็ต้องเดินตาม แม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถึงน้ำตกกันนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวผมนำทางให้ก็ได้ครับเพราะว่าเมียผมเป็น มันเขาไม่ใช่คนที่นี่นะครับ เดินตามหลังพี่ก็ได้ ไหนๆก็ไม่รู้จักทางอยู่แล้ว พี่ไป ก็คือธรรมชาติแหละนะครับกงอาคี เส้นทางก็ประมาณนี้ มีแต่ ป่า นะครับไม่มีบ้าน นี่เอาน้องลีโอมาด้วยนะครับ เจ้าของมันชื่อโอนะครับก็เลยตั้งชื่อหมาให้ว่าอีโอ เข้าใจตั้งชื่อ แล้วก็รอบแม่น้ำไปเรื่อยๆนะครับบางทีก็ เซตซ้ายเซตขวา ดูนะครับเพราะว่าอุ้มลูกไปเลย เดินช้านะครับคนมันเดินช้า <laughs> ยิ้มมันอยากไปน้ำตกครับ มันบ่นว่ามันอยากไปน้ำตกก็เลยผ่านไปนะครับ โอ้ชาวบ้านทำอ่างเก็บน้ำทุกคน นี่อ่างเก็บน้ำนะครับเอาไว้เล่นน้ำนะครับ เอาไว้เล่นน้ำกับสำหรับเด็กนะครับ โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ย สวยเหมือนกันนะเนี่ย ขออนุญาตเซลฟี่ ปั๊บโอเค อ่ะ เส้นทางมันโหดมากนะครับ คนไม่เคยปีนเขาเนี่ยมาไม่ได้นะเนี่ย ฮัลโหลเฮ้ย เอาหนูมาทำอะไรเนี่ยในป่าเนี่ย เอาหนูมาทำอะไรอ่ะฮะ เนี่ย ลูกสาวบอกว่าเอาหนูมาทำอะไรในป่าเนี่ย อันนี้ก็สามารถเล่นน้ำได้นะครับมันคือน้ำตกชันน้อยๆเนี่ย มันก็ไหลชันอยู่นะครับ เนี่ย <laughs> เนี่ยมาสร้างคอนเทนต์กับคุณพ่อคุณแม่เหรอ <laughs> เราจะไปปิกนิกกันนะคะคุณลูกโอเคเราไปกันต่อเลย โอ้ทุกคนมันเหนื่อยมาก มันเดินป่าอย่างเดียวอ่ะดูเลยมีแต่ป่านะ ขึ้นขึ้นลงลงด้วยมันเหนื่อยมากเลยนะทุกคน โอเคเรามาถึงแล้วทุกคน ก็คือเรามาช้าไปหน่อย หน้าแล้งนะทุกคน ดูนะครับ ผา น้ำตกของเราหายหมดเลยนะครับ พอดีมันเป็นหน้าแล้งแล้วไม่มีน้ำให้เราเห็นเลย โอ้เสียดายมาก อุตส่าห์เอาเห็ดน้อยมา ดูนะครับ มันไม่หนุดเลยอ่ะ ดูนะครับไม่สงสารเด็กน้อยเหรอ โอ้โหดูสิ
โอ้ มันดึงมันดึง
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไป ที่นู่นกันนะครับมันจะมีถ้ำอยู่ เมื่อก่อนตอนเด็กๆเคยมานะครับ
เราซื้ออันมาแล้วได้อะไรอย่างเงี้ย
ดูนะครับน้ำมันเหลือแค่นี้ ดูสิ โอ้น่าเสียดายอ่ะ นะครับผา เป็นชั้นๆนะเมื่อก่อน ถ้ามีฝนมีน้ำโอ้โห อุตส่าห์มา นี่นะครับ ระยะทางมันก็ประมาณนี้ พอข้ามมันเที่ยวได้ทุกคนมันเป็นถ้ำหลวงขุนน้ำนำนอง นี่มันหลบฝนได้หลบน้ำได้นะครับถ้ำนี้คน มันสวยมากเลยอ่ะ ดูสิ มาดูข้างใน มัน perfect นะ เป็นถ้ำอย่างสวยเลยอ่ะ โอ้โห ขุนน้ำนำนองเนี่ย <laughs> เราจะขึ้นไปถ่ายใกล้ๆนะครับที่ น้ำตกกันเลยนะครับ โอ้โหดอยมันชันมากเลยนะครับมันเป็นดอยช้างนะ ค่อยๆเดินนะครับผมคุณแม่ค่อยๆเดินนะครับ เดินเข้าไปเลย โอ้โห ดูสภาพน้ำตกกู <laughs> โอ้ย เสียความรู้สึก ถ่ายกิ้งกือดีกว่า ดูนะครับ ถ้ามีน้ำ เราต้องมาในช่วง กุมภานะครับมกรากุมภานะครับจะมีน้ำ เล่งๆแบะสวยงามมากท่านี้ ดูนะครับมีคนมันกินเหล้าด้วยนะ ดูสิ น้ำตกมันเหลือแค่นี้ <laughs> ดูมันสูงมากทุกคน ก็คือน่าจะ300 เมตรแล้วป่ะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเคเราจะ เข้าขอนนะ มาไปที่นี่ โอ้มีวัยรุ่นเขามากินเหล้ามัน ทำที่ให้ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวที่นี่กันนะฮะ โอเคเหนื่อยมากก็ โอเคแล้วก็มาถึงกันแล้ว เอาน้ำส้มมาด้วยจ้ะอุตส่าห์เอาน้ำส้มมาเนี่ย เดี๋ยวเอาน้ำให้ลูกก่อน กินน้ำกันเลย โอ้มันหิวน้ำน่ะ ทุกคนดูดิมันอุตส่าห์เดินมาเพื่อจะมันดู น้ำตกเอราวัณ <laughs> โอ้โห ถ้าเรามาเมื่อก่อนนี่นะ โอ้มันแบบ มัน perfect กว่านี้นะครับ ก็คือมันต้อง perfect กว่านี้แน่นอนแหละเมื่อก่อน ใช่ไหม ดูนะครับ บรรยากาศมัน ก็คือมันสูงจัดทุกคน ดูนะครับตั้งแต่นู่นเลยนะฮะ ไปดูฝั่งนี้ดีกว่า ทุกคนจะเห็นน้ำลงมาเล็กๆได้ไหม ก็คือมันอยู่ในน้ำเลยก็คือมันตกลงมาถือนี่เลยนะครับถึงตรงนี้เลยนะฮะ มันตกลงมาถึงตรงนี้บางทีก็ถือต้นไม้ต้นนี้นะครับ ถึงต้นไม้ต้นนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะลงไปสัมผัสข้างล่างนะครับมันจะมี น้ำขึ้นมาจัดในรูนะครับตรงนี้นะครับน้ำขึ้นมาในรูเลยนะฮะ มันจะไม่ไหลล้วนกับไอ้ ที่ข้างบนหรอกนะครับเพราะว่าข้างบนมันหมดแล้วนะครับน้ำมันมีแค่นี้นะฮะ ก็คือ มันก็สวยอยู่แหละถ้าเรามาใน น้ำมันเยอะๆเข้าใจไหม ดูนะครับเดี๋ยวเราจะพันไปดูเลย โอ้โห ดูสถานการณ์ <laughs> น้ำตกกูเหลือแค่นี้ นะฮะ ก็นี่น้ำพัดได้นะครับถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็น้ำพัดได้ ต้องมาในเดือนมกรานะครับมกรากุมภามีนามีนานี่ได้อยู่นะครับเมษาเริ่มไม่มีแล้วน้ำโอ้โหน้ำไหลชิวชิวเลยแค่นี้ โอเคแล้วเราจะขึ้นไปดูน้ำที่มันขึ้นมาจากโขดหินนะครับ โอ้โหแต่ก็สวยอยู่แหละเดี๋ยวจะเอาลูกสาวมันถ่ายรูปที่นี่ <laughs> ให้มันเล่นน้ำที่นี่แหละ โอ้โหชาวบ้านมากินข้าวที่นี่กันเลยเหรอเนี่ย โอเคนั้นเราขึ้นไปดูนะครับ ถอดรองเท้าดีกว่า มันไม่มีป้ายบทกรุณาถอดรองเท้านะครับแต่ผมก็แค่ถอดนะครับ มันขึ้นยากมากเลย ดูนะครับมันมาออกมาจาก นะครับน้ำมันออกมาจากนี้นะฮะ ก็คือนี่นะครับรูพวกนี้นะครับ น้ำมันอยู่ข้างในฮะ โอ้โหมันออกมาจากนี้เลยนะฮะ น้ำฮะ ดูน้ำโตมันเหลือแค่นี้นะฮะ <laughs> แต่ก็สวยนะฮะแต่อันนี้มันสามารถหลบน้ำได้นะครับเมื่อก่อนที่มีน้ำลงมาเยอะๆเนี่ยเราจะเข้าไปอยู่ในนี้เลยนะฮะ มันสวยงามอลังการมาก หิน มันสไลด์นะครับทุกคนระวังนะฮะ มันเป็นหินสไลด์นะฮะ คือ โอ้ยอยากสวยอะ ฮะ ตลอด เจ้าเคยไทยเหรอ เพราะว่าลีโอโดนกัดนะฮะ <laughs> บ่อยมากเลย โอ้โห น้ำตกลงมาปั๊บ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 ก็เห็น โอ้ยสวยอะทุกคน แต่ก็เราก็ผิดหวังนิดนึงนะฮะเรามาใน น้ำเริ่มแล้มแล้วนะฮะคือไม่มีน้ำให้เล่นแล้วนะฮะแต่ก็ โอเคแหละเดี๋ยวเราจะพาลูกไปกินข้าวกันนะฮะได้กลับกันแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ดูนะครับ น้ำมันเหลือแค่นี้แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็จะลงไปดีกว่า มันช่างโหดร้ายกับคนเหลือเกิน โอ้โหสไลเดอร์ลงมาเลยไหมสไลเดอร์ลงไปเลยไหม <laughs> นี่นะครับ น้ำมันสวยอ่ะน้ำมันสวยมากเลย ดู มันเคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดดเด่นของบ้านกวงทีเลยแหละนะครับ เซลฟี่หน่อย <laughs> โอ้มันเปียกเหมือนกันนะเนี่ย ดูสาวน้อย สาวน้อยกับแม่มัน <laughs> ดูสาวน้อยกับแม่ อยากถ่ายรูปด้วยอ่ะ สาวน้อยมันไม่ยิ้มเลยนะ <laughs> ไม่ยิ้มแล้วอ่ะมันบอกว่าน้ำตกไม่สวยเลยอ่ะ
น้องกินเลย ว่าต้องคุยกัน
เพราะว่าเราไม่มีโดรนนะครับเราก็แค่ตัดทำอย่างนี้นะครับน้ำมันไม่มีนะครับ
เฮ้ยป้า ป้าว่าผมต้อง ป้า จะเดินหลังเขา
ไหนๆก็มาแล้วนะครับเซลฟี่เต็มที่เลยนะฮะ ดูนะครับ <laughs> มาไหนก็มาแล้วเซลฟี่ดีกว่า เซลฟี่กับน้ำตกที่ไม่มีน้ำนะฮะ โอ้แห่งแรกของประเทศไทยนะครับน้ำตกที่ไม่มีน้ำนะฮะ <laughs> มาถึงก็ไม่ผิดหวังนะ ดูโอ้โหถ้ำแต่มันมีถ้ำสวยนะฮะ แต่ บรรยากาศมันไม่คึกคักมันไม่คึกขนองนะฮะ <laughs> โอ้ย เสียดายมากเลย โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปดู เราจะกลับไปเล่นน้ำ ที่เรามาเห็นเมื่อเช้าดีกว่าเนาะ ดูนะครับทุกคนกุ้นมีเยอะมากเลยทุกคน กุ้นธรรมชาตินะครับกุ้นธรรมชาติ กุ้นสุธิรากุ้นธรรมชาติ
ธรรมชาติกินไม่ได้หรอ
นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกุ้นธรรมชาติดีกว่านะครับเราไม่ต้องดูแล้วครับน้ำตกน้ำตกนะครับ เรามาดูกุ้นธรรมชาติดีกว่ามาเซลฟี่กับเขาดีกว่านะฮะ โอ้กุ้งหยาดเยอะทุกคน ดูนะครับหยาดเยอะ โอ้ยมัน perfect มาก มันเยอะจัดนะทุกคน โอ้ดู ดูนะครับมันเยอะจัดนะครับมันเยอะจัด
เขาไม่ให้กิน เขาไม่ให้กินเหรอ
ก็กินได้แต่เรา ปล่อยให้เขาอยู่ที่นี่ ซึ่งมันเป็นอิสระนะครับ
อืม
กินถ้ามาถึงกินข้าวไม่หมดเททิ้งได้นะครับให้กุ้งกินนะครับ แต่เราไม่ควรทิ้งขยะลงมาในนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกุ้งเราว่าปลาจะมีนะครับจะกินแล้วติดคอนะครับ โอ้ ขออนุญาตไปถ่ายท่านหลวงคนนั้นนอน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปถ้ำนะครับถ้า ไปถ้ำนี่มันเราจะ ไม่เอาภรรยากับลูกไปนะครับ มันอันตรายมากแต่เดี๋ยวผมจะเอาทีมงานคู่อื่นมานะครับ โอเคแล้วกินข้าวกันต่อนะครับกินข้าวดีกว่า ไหนก็มาถึงที่นี่แล้ว นะครับไหนๆก็เรามาถึงที่นี่แล้วกินข้าวนะครับ เป็นไงลูกเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ ทักทาย FC หน่อยลูก FC หน่วยลีมีไหนอ่ะยกมือหน่อยค่ะ
กิน
แน่เลย
กิน เยอะเยอะเยอะ
ท่านไทย FC หน่อยครับ ลูกสาวครับ
กิน
ท่านไทย FC หน่อย ฝาก FC ว่ากดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้หนูด้วยนะครับ หนูอุตส่าห์เดินมาไกลมากเลยอ่ะ ถ้าไม่ดูนี่ <laughs> หนูจะร้องไห้เสียใจเลยนะ <laughs> โอเคนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน ก็วันนี้ก็แค่นี้มันมีแค่นี้นะครับผม มีแค่การเดินทางนิดๆหน่อยๆสำหรับผมกับลูกสาวกับภรรยานะครับผม ก็แน่นอนครับน้ำตกไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอีกปีหน้านะครับ ปีหน้าเราจะรีบมาเลยนะครับ ลูกสาวอาจจะโตกว่านี้นะครับ เราจะมาในปีหน้านะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย FC หน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไม่เป็นอ่ะ จะเอาคาราบาวอย่างเดียว